สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้ธีระพลคนบ้านนอกสิพาพี่น้องไปนึ่งข้าวเป่าไฟนะครับผมไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับพบกับผมนะครับธีระพลคนบ้านนอกนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับตื่นเช้านะครับผมตื่นเช้าก็สิมานึ่งข้าวเป่าไฟนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีนึ่งข้าวเหนียวครับพี่น้องก็เลยชวนพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับ นึ่งข้าวเหนียวยามเช้าของธีระพลคนบ้านนอกนะครับผมว่านึ่งข้าวเหนียวนะครับสิเป็นแนวใดนะครับพี่น้องครับ ไปตามไปชมกันได้เลยเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องหลังจากดังไฟแล้วนะครับติดถ่านเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมหวดนะครับพี่น้องครับ ราดน้ำจักหน่อยนะครับต้องราดน้ำเพราะว่าย่านข้าวมันติดหวดนะครับเวลาข้าวมันขึ้นนะครับข้าวขึ้นก็คือว่าข้าวมันเริ่มสุกนะครับพี่น้อง บ้านผมนะครับเอิ้นข้าวมันขึ้นนะครับผมก็ราดน้ำราดน้ำหวดก่อนนะครับ ราดน้ำหวดแล้วก็จงค่อยเอาข้าวใส่นะครับข้าวนี่ก็มาไว้แต่มื้อคืนพุ่นครับพี่น้องครับ มาไว้นะครับมาบ่หลายครับ ก็ได้กล่องน้อยนึงล่ะครับพี่น้องครับ มาไว้นะครับ ครับหม้อก็เริ่มร้อนแล้วนะครับพี่น้องครับไอนะครับไอจากหม้อก็มาแล้วนะครับผมสุกก็ญ้อนไอจากความร้อนนี่แหละครับพี่น้อง เดือดได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ก็รอนะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับความร้อนก็ มีแล้วนะครับผม ได้ที่แล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ ถ่าอีกจักวางจักคราวนะครับพี่น้องครับ ข้าวกำลังสิเริ่มขึ้นนะครับความร้อนก็ได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องไอความร้อนนะครับ ขึ้นมาหลายแล้วนะครับนี่ครับผม เปิดอีกสักเทื่อนะครับนี่ครับ ไอความร้อนหลายแล้วนะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องครับ แต่ก็บ่ทันได้พอ นะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับพี่น้อง ได้ที่แล้วนะครับข้าวขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็ซิกข้าวกันนะครับพี่น้องกลับด้านนั่นเองครับเอิ้นซิกข้าวนะครับ หลังจากซิกแล้วนะครับก็ เอาไว้อีกจักหน่อยนะครับจักห้านาทีนะครับพี่น้อง หลังจากครบห้านาทีแล้วพี่น้อง ซิกเรียบร้อยผมก็สิลองเอาช้อนนะครับ คนขึ้นเบิ่งนะครับพี่น้องก็โอเคได้ที่แล้วนะครับผม ได้ที่แล้วนะครับ เม็ดงามเรียบร้อยนะครับ ข้าวนิ่มพร้อมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับอุปกรณ์นะครับหลังจากจักหน่อยก็สิ ใส่เรียบร้อยก็สิเอาใส่กล่องนี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับสิห่อไปเฮ็ดกินอยู่บ่องเฮ็ดงานนะครับพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เอาข้าวใส่กองนะครับ ผม อาจสิติดมือนะครับ พี่น้องครับ มันร้อนนะครับ ผม มันร้อนนะครับ ก็เอาใส่ติ๊บน้อยๆนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องอีสานยามเช้าๆนะครับ ผม ก็สินึ่งข้าวเป่าไฟนะครับ พี่น้องครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ผม ก็ได้ห่อข้าวไปลงไปเฮ็ดงานแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ